สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia ครับเที่ยวลืมแก่ครับผมก็มานั่งทานอาหารอยู่ที่ ร้านข้าวแกงนะฮะเป็นร้านข้าวแกงแบบบ้านๆนะ นะอยู่ริมชายหาดสมุยนี่เองนะครับ อ่าก็ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ซีคานนะครับนะครับบรรยากาศดีมากครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากก็ลมวันนี้ ลมลมกำลังดีครับไม่แรงแล้วไม่หนักเกินไปสบายๆมีคลื่นพอสมควรนะฮะ ก็มาทานถึงร้านข้าวแกงที่นี่ก็ลองมาทานดูนะครับก็ผมสั่งนะครับก็คือนะครับปลาแดงราดพริกนะครับตัวนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาททำแกไว้อยู่สามสิบห้าบาท นะครับตัวนี้ก็ไข่พะโล้นะครับแล้วก็มีอ่า ผัดคั่วกลิ้งหมูอ่าสตอนะครับ แล้วมาทานดูว่าที่นี่อร่อยแค่ไหนนะครับ ลองดูนะครับ แต่ฉบับที่นี่เหมือนเดิมก็คือมีน้ำพริกกะปิให้ ฟรีนะครับที่นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับคนใต้เขาจะมีของกับแกล้มฟรีให้นะครับเรามากินปลาราดพริกก่อนนะครับ อร่อยอร่อยฮะ กินพะโล้นะ โอ้โหพะโล้นี่ผมชอบนะ มันต้มหลายวันเนี่ยต้มจนดำเข้าเนื้อเข้าดูกเลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน นี่ผมพูดกิ้งดูเผ็ดแค่ไหน อร่อยครับอร่อยครับผ่านนะอร่อยนะ เพื่อนๆก็ มาสมุยก็มาหากินอาหารแบบพื้นๆบ้านก็ที่นี่ก็มีนะฮะไม่แพงด้วยผมบอกเลยนี่ผมว่าสามสิบสามสิบสามห้า ที่อื่นแพงกว่าก็ก๋วยเตี๋ยวอาหารจานเดียวห้าสิบบาท กินอาหารพื้นบ้านเขากินอร่อยแล้วก็ถูก นะครับ ครับโอเคครับตั้งตั้งดูชมวิวกันครับ หลังจากทานข้าวแล้ววันนี้เราก็ จะกลับไปที่สุราษฎร์นะครับโดยนั่งเรือสีพานนะครับ ไปต่อรถตู้นะครับรถตู้จากที่นี่ผมแนะนำนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยว Koh Samui เนี่ยครับ นั่งรถตู้นะครับจากสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์แล้วก็มาที่มาที่สมุยเนี่ยร้อยเดียวนะครับ อย่านั่งสองแถวนะสองแถวลำบาก เพราะว่าโหนโหนอะไรมาเนี่ยร้อยดึงเหมือนกันนะรถตู้ดีกว่า นะ แล้วมาซื้อตั๋วที่นี่นะครับไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ร้อยยี่สิบบาทร้อยสี่ร้อยยี่สิบบาทต่อท่านนะครับ ถูกกว่านะครับ หรือว่าเราจะไป สมบัติทัวร์หรืออะไรทัวร์ต่างๆช่าง เราซื้อตั๋วทัวร์ เราไม่ต้องซื้อทัวร์ซื้อทัวร์หาดเขาไปซื้อที่หน้าหน้าไปซื้อที่ท่าเรือร้อยยี่สิบ นะครับ เหมือนกันเราซื้อผ่านเขาสองร้อย นะ วันนี้ว่ายไปสุราษฎร์นะครับแล้วก็จะไปดูที่ท่าชนะ ที่หนึ่งเพราะว่าจะไปถ่ายใหม่รังวัดใหม่ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนเพราะมันมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยนะครับจากหมู่หมู่หกไปหมู่สองเนี่ยคงไกลเลย ก็ที่เป้าเป้าหมายที่ผิดนะฮะให้ไปถ่ายว่าที่ตรงไหน ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วเพื่อนๆสนใจใครอยากได้ที่ตรงนี้นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อ popsia ได้นะครับ นะ popsia จะให้ ทาง Facebook popsia นะครับก็สนใจนะครับผมจะบอก แล้วก็ติดต่อทางผู้ใหญ่สมนึก ผู้ใหญ่หมู่หกก็ได้นะครับเข้ามาที่สุราษฎร์ให้พาไปดูที่นะครับ หลังจากวันนี้แล้วก็คงจะกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะครับให้เสร็จธุระเรียบร้อยก็คงจะกลับรถไฟดูว่าไฟมีที่ไหมไม่มีคงจะนั่งรถ รถ ตู้ไปลงที่สุราษฎร์เพื่อที่ไปต่อ ไปต่อ <coughs> รถทัวร์นะฮะ ครับ ผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่นะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ช่องของ popsia นะครับสวัสดีครับ